สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามพามาทำ หมกหน่อไม้นะคะ หมกหน่อไม้ใส่หม้อนะคะ ใส่ปลาทูเค็มค่ะ แล้วจะเริ่มทำกันเลยนะคะ เปิดแก๊สก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หน่อไม้ที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ หน่อไม้ค่ะ ที่เราต้มเสร็จค่ะ หน่อไม้หวานนะคะ ต้มจืดแล้วค่ะ อันนี้เป็นน้ำยะนางค่ะ น้ำยะนางผสม ข้าวเหนียวนะคะ ตำรวมกันค่ะ แล้วก็จะใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ นี่ค่ะพริกที่เราตำไว้ค่ะ แล้วแต่คนชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ ตามด้วยปลาทูเค็มค่ะ ปลาทูเค็มได้จะสับก็ได้นะคะ จะสับหรือว่าจะหั่นก็ได้ค่ะ แต่สูตรมาดามไม่มีปลาร้านะคะ ขอบอก พอเราใส่ปลาทูเค็มลงไปนะคะ มันจะเข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวก็จะอร่อยมากค่ะ หอมด้วย พอมันเดือดนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสค่ะ เราทำแบบนี้เราไม่ต้องห่อใบตองก็ได้ค่ะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เราจะใส่ผงนัวลงไปนะคะ ใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็จะสุดท้ายก็จะใส่แมงลักนะคะลงไปค่ะ แล้วจะหอมน่ากินเลยค่ะ แล้วรอให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาหม้อเดือดได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็มาชิมรสดูค่ะ อย่าเพิ่งใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าปลาทูเค็มมันเค็มอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มาชิมรสดูนะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะใส่ใบแมงลักลงไป เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามนะคะ วันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ